สัญญาณเตือนอาการแบบนี้ฮอร์โมนเพศหญิงไม่สมดุล ความต้องการทางเพศลดลง อันนี้ก็ตรงๆเลยค่ะ เมื่อร่างกายนะคะฮอร์โมนเพศลดลง ความรู้สึกทางเพศ ความต้องการทางเพศก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ ก็มักจะพบได้บ่อยในคุณผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยทอง หมดประจำเดือนไปแล้วนะคะรังไข่หยุดทำงาน หยุดผลิตฮอร์โมนค่ะ มีอาการช่องคลอดแห้ง อันนี้นะคะเป็นอาการที่สังเกตได้ชัดเจน เป็นอาการที่ชัดเจนมากๆ จะพบได้บ่อยในคุณผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว เนื่องจากรังไข่หยุดทำงาน แล้วก็หยุดผลิตฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ จึงทำให้มีภาวะช่องคลอดแห้ง หน้าอกมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็พบได้หลายช่วงค่ะ ช่วงก่อนที่จะเป็นประจำเดือน คุณผู้หญิงบางคนก็พบว่าหน้าอกมีขนาดใหญ่ขึ้น เต่งตึงมากขึ้น มีอาการเจ็บคัดตึงเต้านม นั่นก็เป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเปลี่ยนแปลง หรือเมื่อเข้าสู่วัยทอง หมดประจำเดือน รังไข่หยุดทำงาน หยุดผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็จะพบว่ามวลของเต้านมเนี่ยจะลดลง กล้ามเนื้อเต้านมลดลง ทำให้เต้านมเหี่ยวย่นค่ะ